ครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราใส่หญ้าเข้าไปแล้ว 3-4 วันเนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับว่า ทำไมมันถึง เจริญเติบโตงอกงามขึ้นได้นะครับสำหรับมะละกอ ที่ผมบอกนะครับ จะเปิดให้คุณผู้ชมดู ระบบรากของมะละกอแบบจริงๆ คลิปนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นความชื้นไหมครับ นี่เห็นรากไหมครับ เห็นไหมครับ นี่เลย รากของมะละกอ ชัดไหมครับ ให้ดูอีก ฝั่งหนึ่ง นี่เลย นี่เลย เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่า พอเรานำ หญ้ามาคลุมแล้วบริเวณนี้มันจะชื้นนะครับแล้วรากมะละกอจะขึ้นมา กินธาตุอาหารได้แบบดีมากๆแล้วก็ทำให้ เขาเจริญเติบโตนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับดูใบเขียวโดยที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ แค่หญ้าพอหญ้าย่อยก็จะกลายเป็นปุ๋ย ให้กับรากมะละกอตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ โฟกัสให้ดูใกล้ๆเลยง่ายไหมครับ นี่คือผลลัพธ์ที่แค่ 3-4 วันนะครับถ้าคุณผู้ชมทำเรื่อยๆจะโตดีมากนะครับแล้วก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วก็ผลดกด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ